สวัสดีฉันชื่อเลโก้ วันนี้ฉันจะมาทำข้าวผัดก่อนอื่นเราต้องเตรียมไข่ เตรียมข้าวที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นข้าวขาว จริงๆเราเป็นข้าวอะไรก็ได้ เตรียมกระทะ เอากระทะไปใส่ที่หม้อ ใส่ไข่ ผัดไข่จนกว่ามันจะได้ ใส่ข้าวลงไป
ตัวเองเกิดเมื่อไหร่
ในกระทะ ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เสร็จแล้วเตรียมจานแล้วก็เอาข้าว ลองชิมดู มันอร่อยมาก ให้ Matche ลองชิมด้วยดีกว่า อร่อยมาก ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คือการทำข้าวผัดแล้วตอนนี้ก็จบแล้ว บ๊ายบาย